เห็ดหยังนี่เห็ด
เฮ็ดเขาไข่โพ่น
โอ้เห็ดเขาไข่พ่น
เออ
นึกว่าเห็ดอัน นึกว่าเห็ดทาน
เอาบ่ละเว้ยเฮ็ดทานมันสิเป็นแนวนี้
เอาว่าเอิ้นนึกว่าเอิ้นมาเอาเห็ดทานเนาะ
อืม
เห็ดไข่โพน สามดอกใหญ่ๆ สวยๆ
เรายังไปตัดต่อเอาไปเลยตัว
เออ นี่ นี่ก็ดอกเล็ก ไปตามผมมาครับผม หุ่นหกคัก ไปใส่ดีเนาะ เฮ้ยเห็ดพ่นเจ้าตะไคร้พ่นตะไคร้พ่น ตะไคร้พ่นครับตะไคร้พ่น โอ้ยสวยๆเลยพ่นเนี่ย อ่าโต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  งาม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  นี่ สวย นี่ สุดยอดสุดยอด ดอกใหญ่ดีครับ เอิด สุดยอดเลย ยังบ่ทันหมดทันหมด อีกดอกหนึ่งมีอีกบ่ครับพี่น้อง คักอยู่ นี่ มีอีกบ่ โอ้เห็ดเผิงทานครับผม นี่ก็กินได้กันเลยครับเห็ดเผิงทาน พามาหาแต่เห็ดรอบดึกครับ อืม เบิ่งบรรยากาศรอบดึกครับ มันบ่ทันคนต้องได้ สวัสดีครับ มารอบดึกครับ ตีสี่ครับมาตีสี่มาหาเห็ดอีกทีหนึ่งนี่ นี่ครับผม นี่กำลังสวยเลย นี่กำลังออกกี รุดสับ เอาเลย รอบดึกครับรอบดึก อีกดอกครับอีกดอก เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ เห็นไหมครับเห็ดตะไคร้ นี่ นี่แก่ผมไม่เห็นมั้ง นี่ครับเห็ดตะไคร้ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว เจอเห็ดตะไคร้พ่นครับ สวยเลย สามดอก เขียวๆเลย นี่เห็ดเขา นี่ เห็ดหมากเห็ดแดงครับ ช่วงนี้เห็ดหมากเห็ดแดงหลาย มารอบดึกก็ได้ประมาณนี้แหละ รอบดึกรอบดึก ประมาณนี้ครับรอบดึก คนกำลังมาครับ เมื่อกี้ก็ย่างไก่อยู่ที่เห็นเลย ดอกแดงแดง ต้องดอก ต้องจุดขุด ทางไหนทางถนน
อืมย่างนำข้างถนนไปซะก่อน เป็นไปเป็นไปตามทางที่เราไปทาง
ได้แล้วครับ เห็ดตะไคร้ ดอกหนึ่ง สองดอก สามดอก มีอีกบ่ มารอบดึก ได้ประมาณนี้แหละครับ เขียวเลย มาหาเห็ดจุดแจ้งครับ เออ นี่ครับ สอดแจ้งแล้วตอนนี้ ในป่าดงดิบ สอดแจ้งแล้ว นั่งจูดกูดอยู่ผู้เดียว งามงามแดงจึ่งครึ่งอยู่ครับ บ่มีอีกบ่ อ่าสวัสดีครับ อ่าตอนนี้ขอจบแคป จบคลิปแค่นี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง ช่างเอส official นะครับผม มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จบคลิปครับผม ตอนนี้ก็ท่าหมู่อยู่หมู่บ่ทันมา เขาหลงดงหลงป่าอยู่ครับ นำหากันบ่พ้อ พู้นแหล้วจักไปทางใดบุ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ